จะลุ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเช้ามืดเลยไหมคะสำหรับผลเลือกตั้งนะคะ
พรุ่งนี้สอนพรุ่งนี้สอนหนังสือเก้าโมงเช้าครับ <laughs> ก็คงก็คงนอนขนาดตอนไปเลือกตั้งตัวเองยังนอนเลยครับ <laughs>
ใน
ตอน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 ก้าวไกลผมก็ สี่ทุ่มห้าทุ่มผมก็หลับแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นมามาสอนหนังสือตอนเก้าโมงก็เลยเดี๋ยวต้องกลับบ้านนอนแล้วครับ
สอนวิชาการเมืองสหรัฐหรือเปล่าคะ
อ่าเรื่อง คอร์รัปชันแต่ว่าเอาเคสตอนนโยบายของก้าวไกลมา สอนที่นี่ครับ
อืม
ตอนนี้นโยบายในการต่อสู้คอร์รัปชันตอนที่เรายังเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็มาเป็น case study ให้กับที่ที่นี่ครับผม
ค่ะคุณทิมจะเป็น visiting fellow นานถึงเมื่อไหร่คะถึงจะกลับเมืองไทย
ก็ยังยังมีเทอมเทอมหน้าอีก มีเทอมหน้าอีกแต่ก็ต้องดูว่าจะ ต่อไหมก็มีความสุขดีที่ได้อยู่กับคนรุ่นใหม่ที่นี่ใช่ไหมครับเด็กเก่งๆที่เป็นคนไทยแล้วก็คนอาเซียนก็ดีแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนเกี่ยวกับ climate technology เกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรพวกนี้ก็ก็รู้สึกสนุกกว่าตอนอยู่สภาแต่ว่ามันบินไม่ไหวเพราะว่าต้องกลับไปหาลูกสาวครับลูกสาวไม่ได้มาด้วยลูกสาวก็เรียนหนังสืออยู่ที่เมืองไทยผมก็เลยบินกลับทุกเดือนเลยมันก็ร่างกายก็เลยไม่รู้จะทนไหวแค่ไหนครับเลยต้องขอรอดูอีกทีนึง
โอ้โห โอ้โหเมืองไทยแค่ปากซอยเลยนะเนี่ยจะบินกลับทุกเดือนแบบนี้ ค่ะค่ะ
คราวที่แล้วบินกลับไปส่งกลับไปส่งสามวันแล้วก็บินกลับมาเลยเอาลูกไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็บินกลับมา
โอ้โห ค่ะ
เพราะว่ามีเลือกตั้ง
ค่ะ